สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเวกเตอร์ a นะครับ เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ วาย ลบ หก x กำลัง สอง i บวก สอง y ลบ สี่ เอ็กซ์ j นะครับ เขาให้หาอินทิกรัล a dr ตามเส้นทาง y เท่ากับ x กำลัง สาม ในระนาบ xy จากจุด หนึ่งหนึ่ง ถึง สองแปด และตรวจสอบว่า a มีคุณสมบัติอนุรักษ์หรือไม่นะครับ ตอนนี้ผมเอา a มา dr ก่อนเลยนะฮะ a dr คือ มันจะได้เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ วาย ลบ หก x กำลังสอง i บวก สอง y ลบ สี่ x j dot dr เนี่ย dr ก็คือ dr ก็คือ dx i บวก dy j แล้วก็บวก dc k มันดอทกันเนี่ยหมายความว่ามันเอามาคูณกันนะครับ ดังนั้นตัวแรกเนี่ยมันจะได้ ห้า x y ลบ หก x กำลังสอง dx แล้วก็เอา j มาคูณ j มันจะได้เป็นบวก สอง y ลบ สี่ x dy นะครับ dc ไม่มี k k ไม่มี dc คูณศูนย์ก็จะได้ศูนย์ดังนั้นนี่คือพจน์ของมันนะครับ dc คือศูนย์ก็คือศูนย์ดังนั้นนี่คือพจน์ของมัน ตอนเนี้ยเรามาดูตามเส้นทาง y เท่ากับ x กำลังสาม ตามเส้นทาง y เท่ากับ x กำลังสาม y เท่ากับ x กำลังสาม dy diff y มันจะได้ สาม x กำลังสอง dx ก็คือเปลี่ยน dy เป็น dx นะครับ อันนี้เราก็นั่นไว้ ตอนนี้เราเอาตัวนี้มาแทนเข้าไปตัวนี้นะครับ มันจะได้เป็น ห้า เอ็กซ์ วาย ห้า x y เท่ากับ x กำลังสามก็แทนเข้าไป x กำลังสามลบหก x กำลังสอง dx บวก สอง y เท่ากับ x กำลังสาม ลบ สี่ x dy เท่ากับ สาม x กำลังสอง dx นี่ ตอนนี้เราก็คูณเข้าไป ห้า x เนี่ย x กำลังหนึ่งบวกสามเป็น ห้า x กำลังสี่ ลบ หก x กำลังสอง dx สอง x กำลังสาม คูณกับ สาม x กำลังสองนะครับ สามคูณสองเป็นหก บวก สามคูณสองเป็นหก หก x กำลังสามบวกสองเป็นห้า หก x กำลังห้า ลบสี่คูณสามเป็นลบสิบสอง x กำลังหนึ่งบวกสองเป็น x กำลังสาม dx ตอนนี้เราก็รวมนะครับ รวมกำลังเยอะ กำลังเยอะ อยู่ด้านซ้ายกำลังน้อยอยู่ด้านขวา หก x กำลังห้า บวก ห้า x กำลังสี่ ลบ สิบสอง x กำลังสาม ลบ หก x กำลังสอง dx นะครับ ตอนนี้ก็ integrate a dr มันก็คือ integrate ตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะ มันจะต้องเขียนแยกแต่ว่าผมเขียนรวมไปเลยนะฮะ หก x กำลังห้า บวก ห้า x กำลังสี่ ลบ สิบสอง x กำลังสาม ลบ หก x กำลังสอง dx ตำแหน่ง ตำแหน่ง c เพราะว่าตรงนี้มันคือ c ตำแหน่ง c คือ หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสอง อ่า เรียบร้อย มันจะได้ดึงหกออกมานะครับ integrate x กำลังห้า integrate x กำลังห้าได้ ได้นี่นะฮะ สูตรก็คือ x n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง บวก c อันนี้คือสูตร มันก็จะได้ x กำลังห้าบวกหนึ่งเป็น x กำลังหกส่วนหก บวกห้า integrate เฉพาะ x นะครับ x กำลังสี่ก็เป็น x กำลังห้าส่วนห้า ลบสิบสองค่าคงที่ดึงออกมา integrate x กำลังสามเป็น x กำลังสี่ส่วนสี่ ดึงลบหกออกมา integrate x กำลังสองเป็น x กำลังสาม ส่วนสาม ของสองหนึ่งนะครับ ดังนั้น หก ตัด หก จะเหลือ x กำลังหก ห้า ตัด ห้า เหลือบวก x กำลังห้า ลบ สิบสอง หาร สี่ เหลือ สาม ลบ สาม x กำลังสี่ ลบ หก หาร สาม เหลือลบ สอง x กำลังสาม ของ สอง หนึ่ง นะครับ เอาปลายมาลบต้นนะครับ เราสามารถใส่วงเล็บแบบนี้ได้ สองกำลังหก ลบ หนึ่งกำลังหก สองกำลังหก ลบ หนึ่งกำลังหก บวก สองกำลังห้า ลบ หนึ่งกำลังห้า ปลายลบต้นนะครับ เอาตัวนี้แทน สองเข้าไป ลบกับต้น หนึ่งเข้าไป ลบ สาม คูณอยู่กับ x กำลังสี่ ก็คือ สองกำลังสี่ ลบ หนึ่งกำลังสี่ ลบ สอง x ก็คือ สองกำลังสาม ลบต้น หนึ่งกำลังสาม ตอนนี้ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง สามสิบสอง สอง หกสิบสี่ หกสิบสี่ ลบ หนึ่ง เหลือ หกสิบสาม สามสิบสอง ลบ หนึ่ง เหลือ สามสิบเอ็ด สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก สิบหก นี่ก็คือ สี่ สิบหก สิบหก ลบ หนึ่ง เหลือ สิบห้า ลบ สี่ สิบห้า แปด ลบ หนึ่ง เหลือ เจ็ด เจ็ด คูณ สอง เป็นลบ สิบหก เฮ้ย เจ็ด คูณ สอง เป็นลบ สิบสี่ มันจะได้เป็นฝั่งนี้ได้ เก้าสิบสี่ อันเนี้ยลบ ห้าสิบเก้า ตั้ง เก้าสิบสี่ ลบ ห้าสิบเก้า นะครับ ตัดเหลือ แปด ตัดเป็น สิบสี่ สิบสี่ ลบ เก้า เหลือ ห้า แปด ลบ ห้า เหลือ สาม ตอบ สามสิบห้า อ่ะ ตอนนี้เราได้ค่าของ integrate a dr ของตำแหน่ง c แล้ว ก็คือ สามสิบห้า ต่อไปเขาให้ตรวจสอบว่า a มีคุณสมบัติอนุรักษ์หรือไม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอกมาฝั่งนี้ก่อน vector a เท่ากับ ห้า x y ลบ หก x กำลังสอง i บวก สอง y ลบ สี่ x j นะครับ ตรวจสอบสมบัติอนุรักษ์นะฮะ หน้าสอง ในการตรวจสอบสมบัติอนุรักษ์นั้น เราต้องเอา ผมเรียกสิ่งนี้ว่าเดลต้าคว่ำคูณ back A อันนี้มันยาวหน่อย ดังนั้นเราต้องใส่ i ยาวๆ j ยาวๆ แล้วก็ k ยาวๆ ให้มีพื้นที่เขียนนะครับ i j เดลต้าคว่ำคืออนุพันธ์ย่อย r by rx r by ry r by rc r by rx r by ry นะครับ i ห้า x y ลบ หก x กำลังสอง j สอง y ลบ สี่ x k ไม่มีศูนย์ ห้า x y ลบ หก x กำลังสอง แล้วก็ สอง y ลบ สี่ x อันเนี้ยคือการเพิ่มแถวเพิ่มหลักนะครับ ในการคูณ คูณเวกเตอร์ จะได้จะใช้ determinant ในการคูณนะครับ คูณลงลบคูณขึ้นนะครับ คูณลง i เท่ากับศูนย์ไปแล้ว คูณลง j ได้ r by r c ห้า x y ลบ หก x กำลังสอง j มันจะยาวๆหน่อยนะครับ บวก r by rx r by rx สอง y ลบ สอง y ลบ สี่ x สอง y ลบ สี่ x อืม ทั้งวงเล็บนี้เลยดีกว่า สอง y ลบ สี่ x ทั้งวงเล็บเนี่ยคือ k อันนี้ผมซ้อนวงเล็บมากไป แต่วงเล็บซ้อนเยอะๆ มันก็คือการแยกคิดเฉยๆนะครับ เราจะใส่วงเล็บน้อยวงเล็บเยอะก็ได้ มันก็แค่แกการแยกคิดว่าให้เราโฟกัสตรงไหนก่อนแค่นั้น ลบ คูณขึ้น r by ry ห้า x y ลบ หก x กำลังสอง หก x กำลังสอง k r โอเค บวก i r by rc r by rc สอง y ลบ สี่ x i อ่า พอได้ทรงนี้ปุ๊บ อันเนี้ย เอา c ไม่มี c ตัด อันเนี้ย เอา x มี x เอา x อันเนี้ย สอง y เนี่ยไม่ได้ละ เอา x เอาเฉพาะ x เนี่ยลบสี่กำลังหนึ่งก็คือลบสี่พอตบกำลังหนึ่งลงมาคูณตัว x หายนะครับ ลบสี่คูณหนึ่งก็จะได้ลบสี่ลบสี่ k ลบ ตัวนี้เสร็จแล้ว ตัด r y r y ตัวนี้ได้ ห้า x ตัวนี้ตัดของ k r y r c ตัวนี้ไม่มี c ตัด <laughs> ดังนั้น k เนี่ยมันได้ลบเหมือนกัน ลบ ห้า เอ็กซ์ เค ลบ ห้า เอ็กซ์ เค นะครับ เราเห็นว่าลบเจอลบเนี่ย เราดึงลบออกมา มันจะได้เท่ากับลบสี่บวก ห้า เอ็กซ์ ที่คูณอยู่กับ k อย่างนี้ แสดงว่ามันไม่ใช่ มันลบสี่ลบสี่บวก ห้า เอ็กซ์ เค เนี่ย อ่า ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้าเท่ากับศูนย์แสดงว่ามีสมบัติอนุอนุรักษ์นะครับ ไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าไม่มีสมบัติอนุรักษ์เรียบร้อยนะครับ